วันนี้ สิมาเข่าไว้ก่อนนะคะ จะแช่ข้าวเหนียวก่อนนะคะ จะแช่ข้าวเหนียวด้วยน้ำดอกดินนะคะ น้ำของเอ่อดอกดิน แต่ว่า ข้าวเราจะต้องล้างให้ใสสะอาดก่อนนะคะ แช่ไว้เป็นคืนพุ่นล่ะพี่น้อง น้ำดอกดินก็ประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ตรงก้นเขานี่มันจะเป็นอ่าตกตะกอนเป็นแป้งนะคะ ทุกคน เป็นแป้งนะคะ เป็นแป้งนะคะเนี่ย เดี๋ยวนี้แม่นิงจะตัดปากขวดแบบนี้แล้วก็เทแช่ไว้เลยค่ะ แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ มีความรู้สึกว่าเหมือนยังไม่พอยังบ่ท่วมหลาย เติมลงไปอีกค่ะ ทุกคน ข้าวที่เราแช่ น้ำดอกดินไว้ อันนี้แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ สีเขาก็จะออกประมาณนี้คล้ำๆประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาไปนึ่งก่อน ในการเซอะเข่าใส่หวดเด้อพี่น้อง อ่า สำหรับคนที่อาจจะ ไม่เคยนึ่งข้าวเนาะ เราจะสงขึ้นอย่างนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเกลี่ยเขาลงที่หวดนะคะ หวดนึ่งข้าวนี้นะคะ ที่เกลี่ยเพราะอะไร เพราะว่าอ่า มันจะได้ไม่แน่น ข้าวจะได้ไม่แน่นจนเกินไปไงคะ เราจะนึ่งที่ห้าร้อยกรัมก่อนนะคะ เพราะว่า อันนี้แม่หนิงแช่กิน กินข้าวด้วย ประมาณนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปนึ่งให้สุกกันก่อน แล้วเรามามูนข้าวกันค่ะ ประมาณนี้นะทุกคน นี่เห็นไหมคะ ตอนนี้หอมมาก ทำข้าวเหนียวมูน นะคะ จะกินกับสังขยาไข่นะคะ อ่ากะทิห้าร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทรายขาวหนึ่งถ้วยตวง ความหวาน ความหวานนี่แล้วแต่เราชอบนะคะ ส่วนแม่หนิงจะเอาหวานประมาณนี้นะคะ แล้วก็เกลือนะคะ
เกลือนี่ใส่ใส่ไปนิดนึงก่อนก็ได้นะคะทุกคน แล้วเราค่อยค่อยค่อยปรุงรสชิมรสเอาก่อนนะคะ เกลือก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคน คนให้ละลายก่อนแล้วเราค่อยจะชิมรสนะคะว่า แล้วก็ขึ้นตั้งไฟนะคะ เราจะเคี่ยวให้จนกะทิแบบ เขาออกสีเอ่อ นี่เลยนะคะ ใส่ใบเตยไปด้วยนะคะ เราจะเคี่ยวจนกะทิสุกใสเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักประมาณหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ คนไม่วางมือเลยนะคะ เราจะไม่ให้เขาเดือดนะคะ คนไม่วางมือจนกว่า ตัวกะทิจะสุกใสนะคะ ที่เราต้องทำให้กะทิมันสุกแล้วก็ใสเนี่ยเพราะว่ามันจะดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเอาไปมูน ข้าวเหนียวแล้วนี่ ข้าวเราจะไม่บูดง่ายนะคะ จะขึ้นเดือดประมาณนี้นะคะ แล้วเราสังเกตว่าน้ำกะทิเราเริ่ม สุกแล้วก็ใสแล้วนะคะ อีกสักแป๊บก็จะได้แล้วค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมาก หอมกะทิน้ำตาลแล้วก็ใบเตยนะคะ อันนี้คือขั้นตอนของการทำกะทิที่เราจะทำข้าวเหนียวมูนนะคะ เสร็จแล้วเรา ที่เราต้องให้กะทิมันสุกเพราะว่าเวลาเรามูนข้าวแล้วข้าวเหนียวมูนเราจะได้ไม่ไม่เสียง่ายไม่บูดง่ายนะคะ ข้าวเหนียวก็ได้แล้วนะคะ สีก็จะออกประมาณนี้นะคะทุกคน นี้เราก็จะเทน้ำกะทิ กะทิที่เราตุ๋นไว้นะคะ เราก็จะเทลงไปเลย ความอืดของข้าวนี่เขาจะอืดขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ อย่างถ้าเราแล้วเราก็จะคนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ คนเบามือนะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องการให้เม็ดข้าวเขายังเป็นเม็ดสวยอยู่ เพราะว่าเขาจะดูดน้ำกะทิขึ้นไปอีกนะคะ อย่างข้าวห้าร้อยกรัมนี่ก็คือเขาจะอืดเป็นหนึ่งกิโลเลยเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับน้ำกะทิที่เรานั่นด้วยนะคะ กะทิก็ห้าร้อยกรัมเหมือนกัน หรือถ้าใครอยากได้แฉะกว่านี้ก็จะเป็นหกร้อยกรัมนะคะ ของน้ำกะทิ แต่ แต่แม่หนิงใช้น้ำกะทิห้าร้อยกรัม ปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาแล้วค่อยมาดูอีกทีนะคะ นะคะ อู้ ข้าวเราสวยมาก แล้วก็จะกลับเขาขึ้นมานะคะ กลับเขาขึ้นมา ให้เขา ให้เขา เอ่อ มีความ มีความใสของ ของกะทิที่เรานั่นน่ะนะคะ แล้วก็จะกลับเขาขึ้นมาค่ะหอมทั้งกะทิ หอมทั้งกลิ่นของดอกดิน ดอกข้าวก่ำนี่นะคะ อืม เราต้องเอาไว้อีกก่อนค่ะ หวานหอมอร่อย ปิดไว้ก่อนแพลนให้ดูจุกๆเลยจ้า อธิทายแบบนี้ว่าเป็นอย่างเด้ทุกคน พึงพอใจในฝีมือเจ้าของได้เดี๋ยวนี้ ขนมเราออกมาสวย หน้าตาน่ากิน รสชาติอร่อยด้วยนะคะ ขนมของครัวแม่หนิงสายกิน เอฟ บี เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ หอมหวานมันถึงกะทิค่ะ แล้วเราใช้กะทิสดด้วย หลังจากที่เรากินขนมอย่างนี้แล้ว เราก็มาล้างปากกันด้วยชาอัญชันสีฟ้าสดใสนะคะ สวยมากเลยแหละทุกคน เอาอวดอีกก่อน อวดอีก อวดอีก โอ้ย สวยมาก น่ากินไหม ข้าวเราเรียงเม็ดสวยมากเลยนะคะ ข้าวเหนียวมูนของเรานะคะ ตืด อันนี้ก็ห่อ พอใส่ได้จ้ะ